สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแปดนาที และคาดว่าพระอาทิตย์เนี่ยใกล้จะตกแล้ว ใกล้จะสายแล้ว จะไปดูพระอาทิตย์ตกไม่ทันแล้วนะคะทุกคนก็เลยต้องรีบกันหน่อยหกโมงแล้ว run จะไปแพมบกกัน แล้วก็เราก็จะไปปายแคนยอน ว้าวแกดูดิ ในกล้องมันจะเห็นความสวยไหมวะ เราคิดถึงป่า คิดถึงภูเขามากเลยแก โอเค ทุกคนพร้อมหรือยัง วันนี้จะไปไหนกันฮะกินข้าว
กลับบ้าน
กินข้าวเที่ยงไปเซเว่น อยากกิน
ไม่มีใครพูดอะไรเหมือนกันสักอย่างเลยเราจะไปแพมบกกัน แล้วก็เราก็จะไปปายแคนยอน
รอมันคือแกรนด์แคนยอนเหรอ
แต่เราจะพาทุกคนไปทัวร์
ร้อนอ่ะเปิดแอร์ไหม
ก็ได้นะ เราไปกันเลยละกันวันนี้จะไปไหนก็ดูแล้วกันนะฮะแต่ตอนนี้อยู่กันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปายเนาะไปลุย
เย่
เย่ทุกคนเย่หน่อยเร็ว เย่ เศร้าจังวะ
กาวเลยเป่าผม
ทำอะไรวะ
เอาผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านตูนเนื้อตุ๋นตอนนี้ก็เที่ยงเป๊ะเดี๋ยวเรากินข้าวเที่ยงกันก่อน แล้วเราค่อยจะไปตะลุยกันนะป๊อปปี้บอกว่าร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยมาก
แล้วอะไรคือสั่น
ๆอ้าว
กลายเป็นเจ้าเข้า
และนี่ก็คือ
ก็เป็นช็อตที่ดีนะ
หมูน้ำตก
พลอยพลอยพลอยเอาหมูตกน้ำดิเมื่อกี้หมู
โอเค
นะ
น้ำตกอะ
หมุนหมุน
และนี่ก็คือ หมูตกน้ำ ชอบอ่ะเฮ้ยอันนี้ได้แล้วมุกเนี้ย
เออ
มุกนี้คนดูต้องกำลังขำ ขำไม่ไหวต้องกดพอดกดพอดแล้วก็ออกไปเลย นี่คือเตี๋ยวเด็กที่ไม่ใส่อะไรเลยยกเว้นเส้นแล้วก็หมู
วันนั้นเธอไปกิน
อืม
เป็นไง
อร่อยนะ
เออเกี๊ยวเอาเกี๊ยวมาอัพอัพอัพเวลกัน
จัดว่า จัดว่าไม่ผิดหวัง หมูนุ่มกรุบๆแล้วก็นุ่มแบบกัดแล้วขาด อร่อยอร่อย เรามาชิมตำกระท้อนดีกว่านะคะทุกคน อันนี้คือของเด็ดของที่นี่แต่งตั้งเอง
ขอบคุณครับ
อร่อย
ทำกระท้อนอร่อยเหรอ
อร่อย ชอบชอบชอบ มาแกกินก๋วยเตี๋ยวกัน วันนี้ต้องเดินทางอีกยาวไกล เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสู่แพมบกกันเลย ด้วยรถที่เราเช่ามาเผื่อมีคนถามนะคะว่ารถเราเนี่ยเช่าจากไหน
เช่า
จริงๆ คือเราอะเช่ามาจาก Double Clean and Car Rent นะ ก็เผื่อใครที่สนใจอยากจะเช่ารถอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ติดต่อเขาได้ก็คือ search หาตามอินเทอร์เน็ตเลยเนาะแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งรถไปให้ที่สนามบินอะไรเงี้ย ใช่ ก็มีรถให้เลือกมากมาย หลายขนาดมากจะมากี่คนก็ลองหาดูแล้วกันนะก็ปะปะปะเราจะไปแพมบกกันดีกว่า
โอเค
เร็วมาก
ว้ายติดไหมเนี่ย
เอาเพราะว่า
เปิดก็ค่ะ อ๋อ จอดรถที่ไหนได้พ่องอะค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านแพมบกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปตรงนู้นข้างหลังทุกคนเห็นไหมตรงนี้นี่ เดินอีกประมาณห้าร้อยเมตรนะ จะไปเจอที่ unseen ปะวะ น่าจะ unseen แหละเพราะว่าหลายคนน่าจะยังไม่เคยมา ก็เดี๋ยวไปลุยกัน แต่ว่าเราจะให้ดูอะไรนี่รองเท้าแตะนี่แหละคือสิ่งรองเท้าที่เราจะใส่ไปลุยขึ้นป่ากัน ขึ้นป่าแล้วว่าเข้าป่า ร้อนมากเลยอ่ะ เขาบอกว่าข้างบนจะมีแผ่นดินแยกแล้วก็ข้างในจะเหมือน Jurassic Park
ใช่
ใช่เหรอ
Jurassic World เลย
ใช่
Let's go
มันจะไม่สวยแล้วนะ เพราะมันเป็นหญ้าโลกหน่อยนะ
อ๋อ
คือลุงไม่ได้เปิด ถ้าหนูเขามาก็ยังเปิดเข้าไปได้ดูได้
ขอบคุณกับเจ้า
ขอบคุณเจ้าพอ
คุณเจ้า อันนี้จริงๆแล้วเขาทำเอาไว้เหมือนเอาไว้กันควายอ่ะ
เฮ้ยควายมาแล้ว
โอ๊ยเข้าไม่ได้เลยทำไงดีโอ๊ยโอ๊ย
ควายมาแล้ว
ไป เราจะไปหา Jurassic Park กัน
นั่นก็ดันเข้าไปแล้วก็เดินขึ้นไปเลยนะครับ
ได้จ้า นี่เขาบอกเป็นจุดของแผ่นดินแยกนะ เป็นข้อมูลจากพี่ป๊อปปี้นะคะ
บอกด้วย
คือจริงๆแล้วที่เนี่ยมันคือเป็นบ้านที่อยู่อาศัยของชาวบ้านเขาเนี่ยแหละ แล้ววันหนึ่งอะมันเกิดแผ่นดินไหว มันก็เลยเกิดการแผ่นดินแยกขึ้นมา เขาก็เลยอุ๊ย แผ่นดินแยกตรงนี้มันสวยดี น่าจะเอามาเป็นที่ท่องเที่ยว เขาก็เลยจัดสถานที่เนี่ยให้มันแบบว่าเปิดสำหรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเข้าชมได้ด้วยนะ แต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือส่วนใหญ่แล้วว่าคนไทยจะไม่ค่อยรู้จัก ส่วนใหญ่คนไทยก็จะไปเที่ยวที่อื่นกันใช่ไหมในแพมโบก็จะเป็นแบบว่าสะพานไม้ไผ่ใช่ไหมพวกแบมบูอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็จะเป็นสถานที่ที่ฝรั่งมาเที่ยวเยอะ เออ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดู ดูดิ มันแบบแยกลงไปแบบลึกมากเลยอะ อันนี้คือการแยกตัวของแผ่นดินไหวเงี้ยเหรอ ว้าว ว้าว แกดูดิ ดูดิเหมือนเหมือนอีกโลกนึงเลยอ่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้ทำทำความสะอาดพวกหญ้าเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครมาเที่ยวเนาะ เขาก็เลยจะทิ้งเอาไว้เป็นรกร้างอย่างนี้ ซึ่งมันก็ได้ความรู้สึกแปลกๆดีนะ
ดีแล้วนะเราว่าดีแล้ว
เออเราว่าดีแล้วนะที่มันดูแบบรกๆอย่างเงี้ย เนี่ยเหรอ
ฝรั่งนั่งแล้ว
เออ
มันขึ้นได้จริงเหรอวะ ขึ้นไงวะ มันขึ้นไม่ได้ป๊อปปี้ พี่ก๊อฟจะขึ้นเหรอ
เราจะลองดูเฉย
จะได้เอาว่ะเอาว่ะเอาแล้วเอาแล้ว
เคยเห็น
อู้
กิ้งก่ายักษ์กิ้งก่ายักษ์โอ้ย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 นอกจากเขาจะสามารถถ่ายภาพได้อย่างสวยงาม
ลงยังไงวะ
เขายังมี skill ในการปีนผาได้อย่างคล่องแคล่ว โอ้แม่สาวน้อยดูนั่นสิ
โอ้ไม่
มันช่าง
ไปลองไหม
เฮ้ยเฮ้ยเอากล้วยให้หน่อยดิ
ลงยังไงวะ
ลงไม่ได้อ่ะทุกคน
พี่ต้องลงพี่ขยับมาข้างหน้าก่อนพี่ก่อนเพิ่งลงมาดิจ๋าขึ้นไป
ช่วยมองไงเดี๋ยวมองไม่เห็นนะ
และนี่ก็คือสภาพที่พี่ก๊อฟได้ทำการปีนป่ายหินโอเคแล้วเราได้เรียนรู้แล้วว่าอย่าทำ
อ้าวพลอยไม่ปีนเหรอ
ไม่เอาเฮ้ย ตุ๊กแกตัวเบ้อเริ่มเลย
ไหน ไหน
นี่ นี่ตรงรอยแยกนะแกเห็นไหม
โอ
โอ้้
แล้วดูไข่มันนะอยู่ในซ่องอะเอ้ยซ่องวะร่อง
ล่องล่องเราไม่เคยเห็นตุ๊กแกตัวจริงเสียงจริงแบบในธรรมชาติขนาดนี้เลยอะ น่าจะหมดแล้ว
ออกซ้ายเลย
ได้ยินเสียงกระดิ่งปะ
ใช่
เราชอบนะเวลาเข้าป่าเข้าเขาเราชาวบ้านเลี้ยงวัวเขาจะใส่กระดิ่งเอาไว้มันเหมือนเป็นเสน่ห์ของบนดอยมันจะเป็นเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งในป่าอะไรเงี้ยมันเพราะพอๆกับเสียงจิ้งหรีด
นั่นไม่ใช่เสียงจิ้งหรีด
สวัสดีเจ้า
มาหนูนี่เล่นนี่
ฮะ
มา
เล่นอะไรอ่ะนี่เดี๋ยวเราจะเล่นรถแมวกัน
ฮะ
เอามา
ฟอร์มูล่าแมว
ไม่ได้ไปแล้วกินคงกินข้าวเดี๋ยวเล่นกับคุณลุงก่อน <laughs>
<laughs> ลากให้มา
นี่ทำมาจากไม้จริงเลยใช่ไหมจ๊ะ ไม้จริงมันหนักมากเลยนะ ค่ะทุกคนและนี่เราก็กำลังจะมาเล่นรถแมว
ฟอร์มูล่าแมว
กัน เล่นยังไงจ๊ะคุณลุง
ขึ้นนั่งแล้วก็ใช้เท้าเหยียบคานหน้าเนี่ยสองอันเออแล้วเวลาหนูเบรกหนูก็ดันมาข้างหน้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อโอเค
ระวังลุงแกล้งนะ
พร้อมยัง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแบกไงคุณลุงแบกไงคุณลุงแบกไงคุณลุงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาลงยังไงเอาลงยังไงเอาลงยังไง
เบะเบะเอาลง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  อ่าเบะเอาลง ดันเข้าหาตัว
แปวแววแววแวว
ตอนนี้เราจะเด็ดมะพร้าวนะให้พลอยเด็ดมะพร้าวมาแต่ว่า
หมุนเลยพี่พลอยมันจะหลุดเอง
แต่ว่าพลอย พลอยไม่กินมะพร้าวเลยเราเราน่าจะกินเองแหละแต่ว่าเดี๋ยวพลอยเด็ดแล้วก็เดี๋ยวลุง
คุณลุง ให้น้ำมะพร้าวมาลูกหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวลุงจะเอาเอ่อมีดมาฝานให้
เฮ้ย
น่า นี่นะเราก็ได้มะพร้าวมาลูกหนึ่งจากสวนคุณลุงนะคะ นี่เห็นไหมคุณลุงชาวบ้านน่ารักจะตายไป
แต่เราไม่เคยกินที่มันสีเหลืองอย่างนี้เลย
จริง
มันจะเป็นสีเขียวๆป่ะ
อันนี้คือแยมกระเจี๊ยบที่ลุงทำเอง
โอ
โอ้ขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณค
้
เยียบเล่ย
ะ
มาลุงปอก
คุณลุงให้ยำกระเจี๊ยบมาด้วยทุกคน
ลุงจะปอกมะพร้าวแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาปอกก็ได้อันนี้ลุงทำให้
อ๋อ
แต่พลอยไม่กินมะพร้าวไง
เราลองชิมได้
เออ
เอาเอาให้ออกหมดก่อนเอาให้เอาเนื้อมันออกให้หมดแล้วมันเป็นรูก่อนถึงจะกินได้
เออ
อืม
เออไม่เป็นไรเอากินดื่มได้เลยน้ำ
ลุงจะบอก
อ๋อสดชื่น
ได้ไหมหนู
อร่อยเหรอกินเป็นเหรอ
เด็ดมา
เลยค่ะ
เออเอาเลย
ใช่เหรอ
อืม
เอาลูกใหม่มา
สดชื่นอะ
เออ
เดี๋ยวเราไปเอาอีกลูกหนึ่งมาไหมคะ
ได้ได้ทุกลูกละ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่
นี่ skill เด็ดหัวปี
หนูชอบมากเลยการเข้าสวนเข้าไร่เนี่ยสนุกสำหรับหนูมากเลย มีมะละกอด้วย
เออ
เอาไหมน่ะมีลูกน่ะเอาเลย
โอ้ไม่เป็นไรค่ะคุณลุง
แล้วก็มันมีมะกอกด้วยนะน่ะมะกอกก็มีมะเฟืองก็มีของลุงอะโวคาโดก็มีข้างในเนี่ย
โอ
ถ้าอยากเดินดูก็เดินได้นะ
้
เดินชมไปเนี่ยมันมีทุกอย่างแหละลุงปลูกไว้
มีอะโวคาโดด้วย
ลุงปลูกไว้ให้นักท่องเที่ยว
อ๋อ
เออเขามาบางคนเขาก็มาชมแล้วก็บางคนเขาอยากกินเขาก็เด็ดกินแล้วแต่
โอ้หนู
ลุงก็เปิดอย่างนี้
ขอลองสิ่งนี้ก่อนค่ะคุณลุง ตอนนี้เราจะทำการปอกมะพร้าว
ด้านนั้นเอออีกด้านหนึ่งเออนั่นแหละด้านนั้นเลยเดี๋ยวหนู
อีกด้านหนึ่ง ด้านนี้เหรอคะ
เออด้านนั้น
เยอะสูงมากนะแต่มันลื่นลงไปโดนอีกด้านหนึ่งระวังนะ
อืม
พยายามเฉียงไปข้างนอกไว้พี่
แกถือมีดนี่น่ากลัวเหลือเกิน
เราจะปอกมะพร้าวนี้ให้ทุกคนได้ชิมเอง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยระวังระวัง เฮ้ยแล้ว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 
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คุณลุงคะฝีมือหนูใช้ได้ไหมคะ
เอาพลอยเอาใช้ได้
ได้ได้อย่างนี้ก็ทำได้แล้วเนี่ยแค่เนี้ยเนาะได้กินแล้วอ่ะ
เออ
เฮ้ย
ใช่
อันไหนจะอ่อนกว่าเอออันนั้นจะอ่อนกว่านี้หน่อย
ว้าว อ่ะแก
ฮะเราอ่ะ
มะพร้าว เย็นเย็นหวานหวานสดชื่นมา
เอาลูก
เอาเลยบินเลย
อ้ายมันหวานดีอ่ะ
น้ำเหลือไปเอาไปล้างหน้า
ไม่น่ารักเลย เราจะผ่าครึ่งเพื่อแงะเอาเนื้อข้างในมากิน หนึ่ง สอง สาม ไม่เห็นจะได้เลย
แล้วไงต่อ
ก็นั่นแหละพี่ต่อเลย
ก็เอาทุบ ปานวาลีที่สิบเอ็ด
นำมะพร้าวออกมาหมดเลย
ไอ
อ่าปานโคโคนัท
ทำไมมันมีสองรูอะคุณลุง
ไม่ตรง
ทำไม
อันนี้มัน
นี่คือมะพร้าวจากสวนสดๆ กรอบตามสไตล์มะพร้าว
ขอบคุณนะคะคุณลุงแต่หนูจะเก็บเอาไว้กินบนรถ
โอเค
เรียบร้อย
ทำภารกิจเสร็จแล้ว
ใช่แล้ว ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายไอ้ห้าโมงสามสิบนาทีนะคะ คาดว่าพระอาทิตย์น่าจะตกเวลาประมาณ
ก็กว่า
หกโมงกว่าๆเนาะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราจะไปล่าแสงเย็นกันแล้วมาดูกันว่าพี่ก๊อฟเนี่ยจะได้ภาพ landscape แบบไหน
วันนี้ทริปนี้ยังไม่ได้สักภาพเลย
ใช่
เออพรุ่งนี้วันนี้เราจะลุ้นตอนเย็นว่าจะได้ไหม
แต่ว่าปายแคนยอนเป็นสถานที่ที่สวยมากจริง
เออ
ไป let's go สวยมาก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 ว้าว แสงวันนี้มันช่างแตกต่างจากเมื่อวานอุ้ยสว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 ยทุกคนดู ป่าสีเขียวแบบเขียวมาก ว้าว ดูสิออปปี้
ฮัลโหล
ฮัลโหล จริงๆ แค่นี้ก็สวยแล้วนะ แค่นี้ก็พอแล้วอะ ทุกคนมันดีมากเลย เนี่ยแหละแม่ฮ่องสอนทุกคน
ความต่าง
ว้าว แสงยามเย็นวันนี้สวยมากเลย อุ้ยถนนตรงนั้นสวยมาก สวยมากสวยมากสวยมาก
ไหม
สวย ดูดิ เป็นทุ่งสีชมพูหมดเลยอะ เนี่ยคือข้อดีของการขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆทุกคน มันคือข้อดีของรถทริป
มันคือจอดอะไรก็จอด
ใช่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงแปดนาที และคาดว่าพระอาทิตย์เนี่ยใกล้จะตกแล้ว ก็คือตอนนี้ไม่เก็บป๊อปปี้พาไป unseen มา ก็คือขับรถไปทัวร์ทุ่งหญ้ามาใช่ไหมจริงๆอ่ะมันมาทางนี้ได้คือทางปกติ ซึ่งทำให้เราเนี่ยใกล้จะสายแล้วจะไปดูพระอาทิตย์ตกไม่ทันแล้วนะคะทุกคนก็เลยต้องรีบกันหน่อยหกโมงแล้ว run ว้าว
เราจะไปโผล่ตรงนู้น
พี่ก๊อฟถ่ายให้หน่อย
ได้
การที่มีคนไปยืนอยู่ตรงแลนะทำให้รู้ว่าขนาดของวัตถุตรงนั้นอ่ะ มันใหญ่ขนาดไหน สมมติว่าเราไปยืนใช่ไหมแล้วภูเขาภูเขามันใหญ่มากอ่ะทำให้มันเปรียบเทียบได้ใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ถูกต้อง
แต่เราจะไปยืนตรงนู้นกัน ใช่เราจะพี่ก๊อฟจะยิงเข้ามาฝั่งนี้เพื่อจะเก็บภาพ
ใช่
รองเท้าอีกแล้ว
แกบูลลี่รองเท้าฉันเหรอ
แล้วดูทางข้างหน้า ดู
เอาเกา แมวดิสนีย์
โอ้ย เราก็ต้องตามไป ช่วงนี้ชี้แนะ ชาวบ้านพบเด็กหญิงพลอยไพลินนั่งคนเดียวโดดเดี่ยวอยู่แกรนด์แคนยอนแห่งปาย
เราคิดถึงป่า คิดถึงภูเขามากเลยแก รู้สึก ไม่รู้รู้สึกดี ชอบนั่งเฉยๆดูวิวนะ เฮ้เสียงโดรนนี่มันยังไงเนี่ย มีวันหนึ่งเว้ยที่เราแบบดาวมากๆใช่ไหมหลายคนน่าจะรู้ว่าแบบตอนนี้เราแบบไม่ค่อยโอเคทางด้านสภาพจิตใจเท่าไหร่ มีวันหนึ่งเว้ยที่เราแบบ คิดถึงก้อนเมฆอะ มัน abstract มากเว้ยมันคือวันที่แบบว่า เชื่อเราแค่อยากเห็นก้อนเมฆอะแบบอยากเห็นท้องฟ้าสีฟ้าๆกว้างๆอะ แล้วเราก็มานั่งคิดได้ว่าแบบบางทีแบบสิ่งเล็กๆเลยอะที่แบบ เราแม่งแต่ละวันเราชอบแบบโวยวายวู้นี่นั่นใช่ไหมแบบชอบตะโกนชอบเล่นชอบวิ่งชอบตะกระโดดอะไรเงี้ย มันจะมีวันที่เราต้องการความเงียบสงบแล้วก็แค่ต้องการมองท้องฟ้ากว้างๆอะ เออแล้วเราก็คิดว่าแบบเราแม่งอยากไปไหนสักที่หนึ่งว่ะแล้วเราคิดว่าเออทำไมธรรมชาติแม่งเยียวยา เราได้วะอะไรเงี้ยเก็ตปะทำไม
เก็ต
ในจังหวะที่เราแม่งแบบอยากจะร้องไห้แต่เราดันคิดถึงธรรมชาติว่าฉันแค่ต้องการจะไปนั่งได้ยินเสียงคลื่นหรือฉันต้องการไปนั่งกลางหุบเขาสักที่หนึ่งอะคือเราไม่รู้ว่าแบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบฉันแค่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเพื่อที่อยากจะดูวิวภูเขากว้างๆอย่างนี้สักครั้งหนึ่งก็ได้อะคือบางคนจะบอกว่าเฮ้ยแค่วิวภูเขาเองแค่ก้อนเมฆเองแกแม่แกแม่งแบบเพ้อเจ้อ abstract ว่ะอะไรเงี้ยแต่บางคนจะรู้ไหมว่าว่าแบบความ abstract หรือความเพ้อเจ้อนั้นอะแม่อาจจะมีความหมายแล้วเป็นสิ่งที่เยียวยาเขาได้ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
คมไหม คูปะ
บาดใจ
สุดยอด
มันจะไม่คูลเข้าตรงเนี้ย
อืมนั่นแหละคือสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วเราพอเราได้มานั่งตรงนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็ต้องเป็นที่แบบนี้ละมั้งที่มันน่าจะเหมาะกับเราช่วงนี้มันผ่านไปยากอะแก
อืม
เชื่อว่าทุกคนก็ผ่านไปยากเหมือนกันแต่เราจะผ่านมันไปได้ใครดูอยู่ฮึบยังฮึบฮึบฮึบเก่งมากคุณเก่งมากแกเก่งมากเธอเก่งมากมึงเก่งมาก
เรา เออ ดีแล้วที่ได้มา
เออดีแล้วที่ได้มาดีแล้วที่เลือกที่เลือกมาด้วยดีใจที่ทุกคนยินดีที่จะมาเป็นเพื่อนกัน
อืม Very good ร้องทำไม
มันซาบซึ้งใจเหลือเกินมาเดี๋ยวเราจะไม่ถ่ายแล้วเราจะทิ้งให้มันเป็นความเงียบๆแล้วก็ให้ทุกคนได้เสพบรรยากาศพร้อมกันแล้วกันถึงแม้ว่าที่ทุกคนเห็นในวิดีโออาจจะไม่ได้สวยเท่าของจริงก็เหอะนะแต่ว่าเราก็พยายามเก็บภาพให้ได้มากที่สุดให้ทุกคนได้อิ่มเอมไปกับเราแต่ว่าตอนนี้เราขอไปนั่งดูเงียบๆก่อนขอเสพบ้างเขาจะพูดถึงมิตรภาพกันอยู่ดีไหมไม่รู้ว่าวิวดีไหมได้รูปสวยไหม
อ่า
พอได้นะ
ฮะหกดาวเต็มสิบ
ชอบถ่ายต่อไหม
นะ
ถ่ายรูปต่อไหม
เดี๋ยวเรา ถ่ายรูปต่อเหรอ
ถ่ายคลิปแบบงงไหม
เมื่อกี้ได้คลิปด้วยเหรอ
งงไหม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย